วินิซิอุสจูเนียร์
ไม่ได้รางวัล
ไม่ได้รางวัลนี้
อ่า
แล้วคนที่ได้ก็คือคนนี้ครับ
โรดรีนะครับซึ่งเห็นพี่บอยชัชวาลมีคอที่ต้อมว่าเฮ้ยอยากให้คนที่มันปิดทองหลังพระ
อ่า ครับ อืม
ได้บ้าง เพราะว่าในช่วงที่ผ่านๆมาเอง ถ้าไม่นับโมดริช ส่วนใหญ่คือแนวรุกกองหน้าตัวเป้าทั้งหมดเลย เบนเซม่า เอโรนัลโด เมสซี่ที่ผูกขาดกันมาใน สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โรดี้ได้รางวัลไปครองยิ่งใหญ่นะครับคะแนนมาอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีข่าวหลุดมาแหละก่อนจะประกาศรางวัลแล้วพี่ต้อมว่าเฮ้ย วินิซิอุสจูเนียร์จะไม่ไปที่ต้อมบอกไป เพราะโรดี้เขาได้รางวัลนะครับ ก็แน่นอนนะครับ โอ้โห ทั้งบรรดาเตะมาดริดเองไม่ไปนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่ารู้แหละว่าเขาไม่ได้รางวัลไงวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็มองว่ามันเหมือนกับไม่ยุติธรรมหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าวินิซิอุสจูเนียร์เป็นหลายคนบอกเฮ้ยเขาดีสุดในโลก
ครับ
เขาโพสต์อย่างนี้เลย
อืม
นะครับผม
ก็หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยเพราะว่าโรดี้แต่เอาจริงๆถ้าเทียบกับผลงานเนี่ย ผมว่าผลงานส่วนตัวของโรดี้ก็มีลุ้นได้เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ครับ ตำแหน่งต่อตำแหน่งไหม
วัดกันที่รางวัลที่ได้มา
ครับ
โรดี้ผลงานการเป็นแชมป์
พรีเมียร์ลีก
แชมป์พรีเมียร์ลีก
สเปน
อ่าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีก
ครับ
อ่าแชมป์สเปน
อ่า
แชมป์ยูโรใช่ไหมสามแชมป์อ่าแล้วก็ยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์สโมสรโลก
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมก็ได้แชมป์สโมสรโลกด้วยปะ
ได้นะ
เออ
แล้วก็ฟอร์มดีกับซิตี้คือดีแบบชัดเจน
คือเนี่ยผลถ้าถ้าเทียบไม่จริงๆเราเราก็ลืมไปน่าจะทำผลงานเทียบกราฟิกนะ
อืมอืม
ผลเป็นกราฟิกเทียบผลงานระหว่างโรดี้กับวินิซิอุสจูเนียร์นะแต่ว่านึกไม่ทันละไม่เป็นไรแต่ถ้าเทียบผลงานจริงโรดี้เขาก็ได้เยอะกว่า
อืม อืม ครับ
นะครับนั่นเป็นเหตุให้ผมว่าเขาก็เลยให้เป็นทางโรดี้
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ